แนวทางการฝึกทำข้อสอบคู่ขนานกับการใช้เครื่องมือต่างๆในคอร์สติวให้เกิดประโยชน์สูงสุด คำอธิบายเบื้องต้น แนวทางการติวจะไม่เหมือนกับการเรียนในโรงเรียน ความแตกต่างคือ จะไม่ใช่เป็นการสอนทีละบททีละเรื่องตามตำรา แต่จะเป็นการฝึกเร่งรัดทบทวนฟื้นฟูความรู้เดิมเน้นสอนการทำข้อสอบเป็นหลัก สอนการวิเคราะห์หลักการเป็นการติวเจาะข้อสอบ โดยนำปัญหาสอบในปีที่ผ่านๆมาที่มักจะพบในการออกสอบอยู่เป็นประจำ นำมาอธิบายเพื่อให้เข้าใจหลักคิด ในการเลือกคำตอบที่ถูกต้องได้เป็นและรวดเร็ว เพื่อสามารถรับมือแก้ปัญหาด้วยตนเองกับการสอบจริงด้วยความเข้าใจ มากกว่าการฝึกอ่านแบบท่องจำไปสอบ ผู้ใช้งานสามารถจะเลือกฝึกวิชาใดก่อนหรือชุดข้อสอบใด ได้เองตามที่สะดวก ซึ่งเครื่องมือในคอร์สจะมีจำนวนหลายชิ้นเพื่อประสิทธิภาพในการสร้างความเข้าใจอย่างรวดเร็วและแม่นยำ ประกอบด้วย หนึ่ง วิดีโอติวเจาะข้อสอบที่มักจะพบบ่อยๆในการสอบ ซึ่งจะอธิบายถึงหลักแนวคิดการเลือกและตัดคำตอบ โดยเมนูวิดีโอจะถูกเก็บไว้ในเมนูด้านบนชื่อว่าคู่มือแต่ละคู่มือก็จะเก็บวิดีโอการติวแยกเป็นวิชาต่างๆ สามารถเข้าศึกษาเพื่อทำความเข้าใจและย้อนกลับมาศึกษาได้ทุกๆเวลา เปิดได้จากมือถือพกพาไปได้ทุกๆที่ สอง ห้องสอบประเมินผลหลังติวจะเป็นการฝึกทำข้อสอบหลังจากการศึกษามาจากวิดีโอความรู้ความเข้าใจโดยการสแกน คิว อาร์ Code หากคะแนนยังไม่พอใจให้ฝึกทบทวนและกลับมาสอบได้ตลอดเวลา สาม แอปพลิเคชันเป็นเครื่องมือพิเศษจะทำให้เกิดความสนุกเพลิดเพลินกับการฝึกทำข้อสอบอย่างมีสมาธิได้นานเป็นเครื่องมือการสอบแบบจับเวลาคุณจะเข้าใจหลักการทำและตัดคำตอบที่ไม่ใช่ออกได้เป็นอย่างรวดเร็ว เพียงติดตั้งแอปพลิเคชันและกรอกรหัสห้องสอบวิชานั้นๆคุณก็สามารถใช้งานระบบการสอบรูปแบบใหม่ได้อย่างง่ายๆสำหรับข้อสอบในแอปพลิเคชันนี้จะสอบได้เพียงวิชาละห้าครั้งเท่านั้นจะไม่เหมือนกับชุดข้อสอบแบบสแกน คิว อาร์ Code สี่ ไฟล์ข้อสอบเสริมจะอยู่ในเมนูชื่อว่าไฟล์ด้านบนสามารถดาวน์โหลดมาใช้งานได้ และ ห้า แนวข้อสอบที่ได้รับจะไม่ใช่เพียงตำรา ที่มีไว้แค่อ่านเพื่อท่องจำไปสอบแต่จะทำให้คุณสนุกกับการวิเคราะห์แนวข้อสอบอย่างเข้าใจถึงแก่นว่าข้อสอบแต่ละข้อนั้นกำลังทดสอบเราในเรื่องอะไรและวิเคราะห์ตัดคำตอบที่ไม่ใช่ออกได้เป็นรวมถึงท้ายปัญหาสอบนั้นมีการอธิบายเฉลยประกอบเพื่อสร้างความเข้าใจได้รวดเร็วยิ่งขึ้น สรุปห้องติวและเครื่องมือฝึกทำข้อสอบต่างๆสามารถใช้งานได้ทุกๆเวลา ซึ่งผู้ใช้งานจะต้องออกแบบวางแผนจัดสรรเวลาของตนเองในการเข้าใช้งานเพราะเวลาว่างของแต่ละคนไม่เหมือนกัน ซึ่งเครื่องมือการฝึกในห้องติวจะสร้างความมั่นใจในการทำข้อสอบจากทุกแหล่งในระดับอุดมศึกษา หลังจากที่คุณผ่านระบบการฝึกในรูปแบบนี้คุณสามารถไปทดลองทำข้อสอบจากแหล่งอื่นๆเพื่อประเมินความรู้ความเข้าใจและพัฒนาต่อยอดได้อย่างเข้าใจ และทั้งหมดนี้ก็คือรูปแบบการออกแบบคอร์สติว อันทรงประสิทธิภาพเพื่อจะช่วยให้ความรู้ของคุณพัฒนาอย่างก้าวกระโดดและติดตัวไปตลอด ซึ่งจะดีกว่าการต้องมาเริ่มนับหนึ่งใหม่ทุกๆครั้งที่มีการสอบรับราชการ